สวัสดีครับ อยู่กับผม TheFewTV Channel นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นด่านซ่อนแอบแบบถอดของนะครับผมนะดูแต่ละตัวสิครับ นี่ครับการแต่งตัวแต่ละคนเราต้องเล่นแบบปืนเฉพาะ SP นะครับเงินแคชนี่ห้ามเล่นเลยนะครับมันโกงครับผมนะโอเคครับผมนะแนะนำตัวหน่อยครับ JY
เจครับ
18บวกครับชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อโฟครับโฟทะลึ่งนะครับและ
โอเค <laughs> เดชาแมนคิงครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนายครับอ๋อ
โอเคครับผมงั้นเรามากดเริ่มเกมกันดีกว่าครับผมที่จริงว่ากะวันนี้ว่าจะไม่ทำคลิปแล้วนะครับผมนะเห็นน้องๆเขาเรียกร้องมาเยอะมากนะครับวันนี้ถ้าผมเสียงแปลกไปก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นไข้กะว่าจะไม่ทำแล้วแหละนะแต่แม่งมีคนขอมาก็เลยทำไปทำไปเถอะวันนี้ผมก็งดเสียง
คุณ
auto-tune นะครับนะเพราะว่าแบบถ้าแบบเวลาร้องถ้าเราทำคลิปเสียง auto-tune อ่ะเราต้องร้องเฮ้มันอยู่ตรงนั้นอะไรแบบนี้นะ มันเจ็บคอครับผมนะเมื่อกี้เห็นไอ้เหี้ยไหน
นะครับ
เป็นลังเป็นลังเป็นกล่องเป็นกล่อง
นั่นไง นั่นไงครับผมนะ
ผมเป็น ผมเป็นรถมอไซค์ครับ
ผมว่าละเกิดมาก็เจออะไรดูดิสภาพแม่งโคตรทุเรศเลย
ผมเป็นมอไซค์ครับ
คุณเป็นไร
เป็นมอไซค์ครับเป็นมอไซค์อยู่ข้างบน
มอไซค์ มอไซค์หรือจักรยานครับผม
มอไซค์มอไซค์
มีมอไซค์ด้วยเหรอ
ถ้าคุณเชื่อผมคุณก็บ้าไปแล้วตื่นมาถึงก็เจอพี่กาฟิลแล้วก็เป็นมอไซค์ไงครับ
สรุปคุณเป็นตัวอะไรครับเนี่ย มอไซค์เอาที่คุณสบายใจเลยครับผม
ย้อนอดีตมาอีกหน่อยมันเป็นจักรยานนะครับ
โอเคอยู่แถวไหนครับใบ้หน่อยครับ
อยู่ข้างบนครับ
ข้างบน
มีไม่เยอะหรอกครับข้างบนเนี่ย
มันก็มีเยอะเลยดิโอ้โห ได้แค่เดิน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 
เดินไปไหนครับ
จะบอกไว้เลยนะครับอย่าให้ถึงรอบผมนะครับผมนะถึงรอบผมเมื่อไหร่คือพวกคุณไม่ได้กินผมแน่บอกไว้เลยคือถ้าเป็นเรื่องซ่อนแอบนี่คือพวกคุณเนี่ยบอกไว้เลยพวกคุณต้องร้องอ่ะเอ้ยเดอะกาวออกเถอะแม่งกูยอมแบบนี้
วิกา นี่ ทำไมอ่ะ
นะเพราะว่าผมเก่งไงด่านนี้ไง
อ๋อใช่คุณเก่งนะเนี่ยคุณยังหาผมไม่เจอเก่งมากๆเลยเดินเดินผ่านไปสี่ห้ารอบแล้วเนี่ย
นี่ นี
นี่่กระเทยมา
คุณอยู่แถวไหนครับเนี่ย
เดินมาเลี้ยวขวาครับ
มันก็มีทุกอย่างครับผม
20 วินาทีสุดท้าย
นับแล้วนับแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้เด็กแว้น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 
โอเคครับผมจะบอกก็ได้ครับผมเป็นโซฟาครับผมนะ
เดี๋ยว ปาโซได้ไหมครับ
เป็นโซฟา
ใช่ครับเป็นโซฟาที่นั่งนะครับ
ผมเป็นโดเรมีฟาซอน
ไอ้เหี้ย
นะฮะเนื่องจากผมเล่นบ่อยนะฮะ
18บวกเป็นไร
18 บวกก็เป็นเกย์ดีครับถามมาได้
18บวกเป็นไรครับเนี่ย
ผมว่าเป็นเกย์ชัวร์ๆป้าบ
รู้สึกว่า18บวกดิเขาจะไม่มีใหม่มาครับเนี่ยเพราะว่าถามไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไงเพราะว่าเขาแบบยังไงไม่ตอบ18บวกแว้น
อ๋อ
<laughs> เป็นไรกันครับเนี่ยเป็นไรกัน
เป็นเกย์ครับ
เฮ้ยคุณยอมรับแล้วเหรอว่าตัวเองเป็นเกย์
แล้วของเล่นครับ
ตูโกหกครับ
เฮ้ยเจอแล้วครับ ไปไหนไปไหนไอ้เหี้ย โอ้โหหลอกผมได้เหรอ
ยอดชายผู้เป็นอาเบะในตำนานมึงจะ
เด็ก
ผมว่าแล้วผมว่าแล้ว
ไปไหน มึงจะไปไหน
ผมอยู่ที่ผมตายนะ ไม่มีคนหาเจอเลยเลย
เขาบอกว่าเขาเป็นรถของเล่นอะไรสักอย่าง
ก็เป็นอันเดียวกันแหละครับ
มันแปลกๆนะครับตรงนี้เนี่ย
แบบ
ทำไมมันมีสี่อัน
เราว่าเราล้มแรงร่วมใจกันดีกว่าครับผมนะ งั้นผมจะเอาคันนี้แล้วกัน
นะฮะ เอาไปเลยครับเอาไปเลยครับเดี๋ยวผมผ่อนให้ เฮ้ยคุณกาฟิวอย่าจ้องผมดิ
คุณครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันหลอกดาวไอ้สัตว์เดี๋ยวคุณจะได้รู้ครับว่านรกมันมีจริงเดี๋ยว
อุ้ยอะ
เฮ้ยคุณครับคุณครับมาดูตรงนี้ก่อนครับ ผมว่าเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ นั่นไงครับ นั่นไง
เห็นแล้วครับ
มันไปไหนแล้ว
เห็นแล้วครับ
ไอ้เหี้ยหายตัวได้ไอ้สัตว์เฮ้ยมันอยู่นี่ฟิวไอ้เหี้ย
ไหนครับไหนไหนไล่มันเลยครับไล่มันเลยอย่าให้มันไปได้
ไหนวะ
นั่นไงครับอุ้ยมันหายตัวได้อีกแล้ว
ไปไหน
<laughs> ผมไปหลอกผีครับ
ผมเชื่อว่ามันต้องวิ่งมาเก็บอันนี้แน่นอน
เฮ้ยฟิวมันไปทางนู้นแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย
เอื้อ
นะฮะนี่คือความโง่ส่วนบุคคลนะฮะ
คือผมไม่อยากฆ่าคุณเนี่ยครับบอกมาเลย
อ๋อ
เราอ่อนให้เราอ่อนให้
ถ้าผมฆ่าคุณเดี๋ยวเกมมันจะจบไวไง
ใช่เลย
รอบนี้ผมจะบอกแล้วกันว่าผมเป็นกล่องสีแดง
เออ
กล่องสีแดงเหมือนกัน
แดงสีกล่องได้ไหม
แล้วเห็นแล้ว
เฮีย
เกือบตาย
ผมว่าผมเจอตาแล้วล่ะ
อ้าย
ตายไป
ดักฝั่งโน้นโอเค ดักฝั่งโน้นนะ
มีการดงมีการดักด้วยกูจะไปทำไมล่ะ <laughs> กูก็อยู่ที่เดิมดิ
รวมแรง รวมแรงรวมใจ
รู้
ดูความโง่ของมัน
เกือบตาย
นี่แหละครับมาเลยอันนี้เลย
เดี๋ ยวได้เจอเดี๋ยวได้เจอ
อ๋อ
คุณรู้เปล่าครับกับดักที่ผมวางไว้นั่นน่ะ ตอนนี้เราก็ได้เป็นมนุษย์นะครับผมนะ เราจะมาไล่ต้อนพวกไก่กันดีกว่านะครับผมนะที่ผ่านมาเราอ่อนให้พวกมันมากพอแล้ว
เราอ่อนให้พวกมันเฉยๆไม่อยากจะโม้
คุณอยู่แถวไหนครับคุณครับอยู่แถวไหน
บนตึกบนตึก
บนตึกหน้า พูดถึงบนตึกเนี่ยภาพนี้คุ้นหูขึ้นมาเลยนะครับ
อยู่ล่างตึกครับอยู่ล่างตึก
ไอ้เหี้ยอะไรกันแน่วะเนี่ย
เฮ้ยผ่านไปแล้ว
ผ่านมาแล้วเหรอ
เดินเลยไปแล้ว
ผมอยู่ที่ตึกครับ
No.
เอ้ยผมขอเงียบหน่อยนะครับพอดีปวดหลัง
ขอเงียนขอเงียนหน่อย
เงียบเงียบ
อ๋อเงียบอ๋อนึกว่าเงียนถ้าเงียนไปเข้าห้องน้ำได้นะครับผม
เงียบ
นี่เขาไม่ได้เรียกว่าแอบนะนี่เขาเรียกว่าโคตรแอบเลยมึงไปอยู่ตรงไหนมากูยังไม่เห็นมึงเลย
ไก่ไม่ควรรู้หรอกครับว่าผมแอบอยู่ไหน
ลาก่อนโลกที่แสนอบอุ่น
Patience and
แม่งยืนเต้นเฉย
I am not No.
ผลสุดท้ายตูก็ตายนะ <laughs> เขาเล่นสมานฉันท์กันนะฮะ
หมดแล้วครับตอนนี้โอ้โห
กูไป แล้วกูไม่อยู่แล้วฟิวมึงไปเลยนะ
หมดแล้ว
โคตรไวเลย
ครับ
บอกเลยคนนี้ไม่ได้กิน
คุณไม่ได้ยินผมหรอก
ไอ้เหี้ยเสียงเท้ามา
เรียบร้อยครับผม เอาแล้วครับ
<laughs>
โอ้โหดูดิท่าตายแม่งคนทุเรศเลย
<laughs>
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
ไปไหนคุณจะไปไหนผม ไปไหน
ข้าจะฆ่าพ่อเจ้ามึงมาให้กูฆ่าก็ดีๆ
มาฆ่าทำไมล่ะครับพ่อผม
มันหายไปไหนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอบด้วยกันระวังเยี่ยงนะครับ
เจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วตู้โทรศัพท์เคลื่อนไหว ตู้โทรศัพท์เคลื่อนไหวเมื่อกี้อยู่ไหนวะ
อยู่ที่กู
เฮ้ยผมไป
ไอ้ฟิว มึงฆ่าตัวเองตายทำไม
หลังคุณก็หลัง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 นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยว เฮ้ยหายตัวไอ้สัตว์
เฮ้ย ทำไมจักรยานมันเยอะจัง
จึ๊ก
<laughs>
ตายเลย